สวัสดีครับผมต้อมจาก CarInner ครับวันนี้ผมมาร่วมกิจกรรมนะครับเป็นคาราวานเล็กๆนะครับขับรถขึ้นดอยจากกรุงเทพมหานครสู่จังหวัดเชียงราย และก็กิจกรรมในวันที่2นะครับเป็นการขับพิสูจน์สมรรถนะ ขึ้นดอยนะครับโดย Nissan Kicks ที่เราเดินทางกันมาทั้งหมด 3 คัน โดยวันนี้เราจะมีแผนการเดินทางว่าจะขับรถขึ้นดอยทั้งหมด 3 ดอย ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับจังหวัดเชียงรายนั่นเองครับโดยดอยทั้ง3นะครับได้แก่ดอยช้าง ดอยวาวี แล้วก็ดอยสุดท้ายก็คือดอยกาดผี เป็นดอยที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนั่นเองครับทั้ง 3 ดอยที่ตั้งอยู่ติดกันก็จะมีระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณ 1,500 เมตรด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในทริปนี้ Nissan Kicks ที่ใช้เทคโนโลยี e-power ขึ้นดอยยาวๆแบบนี้ทางชันยาวแบบนี้จะสอบผ่านหรือเปล่าครับ Nissan Kicks ที่ผมขับมาวันนี้เป็นรุ่น 1.2 VL Sky Edition เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษที่นำมาจัดแสดงในงาน Motor Expo รถยนต์รุ่นนี้นะครับตกแต่งพิเศษจากญี่ปุ่น เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดคร่าวๆนะครับว่าในรุ่น Sky Edition นะครับมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับมีการตกแต่งสเกิร์ตรอบคัน ชุดตกแต่งจากญี่ปุ่นรุ่นนี้นะครับเป็นการตกแต่งสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ชุดตกแต่งก็จะเน้นเฉดสีดำมันหรือว่าสีดำ gloss black นั่นเองครับนอกจากนี้นะครับจุดที่โดดเด่นเลยก็คือหลังคาสีขาว นี่ก็จะเป็นความแตกต่างอีกอย่างสำหรับชุดตกแต่ง Sky Edition ครับส่วนอื่นๆก็จะแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นนี่ครับกระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างสีขาว แล้วก็ตกแต่งสติกเกอร์คาดนะครับรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นแถบสติกเกอร์ แล้วก็มีอักษรที่เขียนคำว่า Sky Edition ตกแต่งมาด้วยครับโดยจะอัพราคาขึ้นมาอีก 25,000 บาทสำหรับชุดแต่งสไตล์นี้ครับก็คือราคารุ่น 1.2 VL 1,049,000 บาท บวกกับ 25,000 บาทสำหรับชุดตกแต่ง Sky Edition คันนี้ครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางจากในตัวจังหวัดเชียงรายนะครับหลังจากที่เราเดินทางยาวๆจากกรุงเทพมาที่จังหวัดเชียงรายระยะทางประมาณ 780 กิโลเมตรนะครับ เรียกว่าในการเดินทางทริปนี้หรือว่าในการขับเดินทางไกล Nissan Kicks ก็จะมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยในช่วงขับแบบ cruising speed หรือว่าขับแบบสบายๆ ความเร็วเป็นไปตามกฎหมายกำหนดนะครับ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยก็จะทำได้อยู่ที่ประมาณ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรครับ แต่ว่าถ้าเราเดินคันเร่งค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงขับขึ้นดอยขับขึ้นเขา ขับขึ้นเนินต่างๆนะครับอัตราสิ้นเปลืองก็จะลงมาอีกเล็กน้อยจะอยู่ที่ประมาณ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตรครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของเทคโนโลยี e-power เพราะว่าเราจะขับขึ้นดอยกันทั้งหมด 3 ดอยนะครับ เป็นดอยที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองในตัวจังหวัดเชียงรายนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นดอยช้างนะครับ ดอยวาวี แล้วก็อีกดอยหนึ่งก็จะเป็นดอยกาดผีครับ ทั้งหมด 3 ดอยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขับเที่ยวกันไปดูนะครับว่ารถยนต์ Nissan Kicks ที่ใช้เทคโนโลยี e-power อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นเทคโนโลยีที่คล้ายหรือว่ามีการทำงานเหมือนกับเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเอง เพราะว่าเป็นการทำงานระหว่างเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าทั้ง 2 อย่างนะครับ แต่ว่าทั้ง 2 อย่างไม่ได้เป็นการทำงานผสมผสานกันในเทคโนโลยี e-power ของ Nissan ก็จะแยกการทำงานออกไปชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการหมุนปั่น generator นะครับ เป็นการหมุนปั่นด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบขนาด 1.2 ลิตร เป็นการปั่น generator เพื่อจะชาร์จกำลังไฟเข้าสู่แบตเตอรี่ครับ ส่วนการขับเคลื่อนต่างๆ เป็นการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆ หรือว่าเป็นการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเพียวๆ เหมือนกับรถไฟฟ้าทุกอย่างครับ เรียกว่ารถคันนี้นะครับมีความคล้ายกับรถไฟฟ้ามากๆ แต่ว่าที่แตกต่างกันก็คือเมื่อเทียบกับในรถ BEV หรือว่ารถที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆ รถคันนี้ไม่ต้องเสียบปลั๊กหรือว่าไม่ต้องกังวลในเรื่องของการเสียบชาร์จไฟนั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นจุดที่แตกต่างกันอีกอย่างระหว่าง Nissan Kicks แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าแบบ BEV นั่นเองครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากรู้นะครับที่นำ Nissan Kicks มาที่จังหวัดเชียงราย แล้วก็ขับขึ้นดอยในครั้งนี้ ผมเองก็อยากรู้นะครับว่าเทคโนโลยี e-power ของ Nissan Kicks นะครับซึ่งเป็นการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆ โดยใช้กำลังจากเครื่องยนต์ในการหมุนปั่น generator อย่างเดียวนะครับ การขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนจะมีกำลังขึ้นเขาได้เพียงพอหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปลองขับไปพิสูจน์กันดูว่าการขับขึ้นเขาการขับด้วยเทคโนโลยี e-power ล้วนๆในรถยนต์รุ่นนี้นะครับจะสามารถไต่เนินชันได้ดีมากน้อยแค่ไหน ทางเข้าดอยช้าง ดอยวาวี ดอยกาดผีก็จะอยู่เส้นทางเดียวกับที่เราเดินทางไปวัดร่องขุ่นแล้วก็ตรงเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางที่ขับเข้าไปทั้ง 3 ดอยครับ ระยะทางนะครับออกจากตัวเมืองในจังหวัดเชียงรายมาประมาณ 10 นาทีก็จะถึงทางแยกเข้าสู่ดอยทั้ง 3 ครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่เราได้มีโอกาสนำ Nissan Kicks นะครับซึ่งใช้เทคโนโลยี e-power มาขับขึ้นดอย มาลองดูนะครับว่าเทคโนโลยี e-power ของ Nissan จะมีสมรรถนะในการปีนไต่ดอยได้เป็นอย่างไรบ้างครับ เราลองกันให้เห็นว่าสอบผ่านหรือเปล่านะครับกำลังเพียงพอไหมนะครับสำหรับกำลังที่ให้มา 129 แรงม้า แล้วก็ยังมีแรงบิดสูงถึง 260 นิวตันเมตรสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าชุดนี้ครับ โดยเครื่องยนต์นะครับก็จะทำงานผ่านชุดเกียร์อัตโนมัติแบบ Single Speed เป็นชุดเกียร์ที่มีอัตราทดเดียวที่เรามักจะเรียกกันว่า Reduction Gear นั่นเองครับ การตอบสนองของมอเตอร์ไฟฟ้าชุดนี้ แม้ว่ารอบการทำงานของมอเตอร์จะเริ่มการทำงานตั้งแต่ 500 รอบต่อนาทีขึ้นไป สัมผัสได้เลยนะครับว่าแรงบิด 260 นิวตันเมตรที่ส่งกำลังไปสู่ล้อคู่หน้านะครับ หรือว่าล้อขับเคลื่อนคู่หน้านะครับ ก็จะทำให้เรานะครับรู้สึกได้เลยว่ามีการตอบสนองได้ดี เพราะว่าในจังหวะรถออกตัวทุกครั้งนะครับ ก็จะเห็นในจังหวะล้อหมุนฟรีหรือว่าออกตัวเอียดนั่นเองครับ ตรงไปนะครับเป็นอำเภอแม่สลวย แต่ว่าเราจะเลี้ยวขวาเข้าดอยช้างครับนี่ครับ เป็นดอยแรกนะครับที่เราจะเดินทางขึ้นไป แล้วก็ในช่วงบนเขาก็จะเป็นเส้นทางต่อเนื่องกันระหว่างดอยช้าง ดอยวาวี แล้วก็ดอยกาดผีครับ เราจะลองพิสูจน์สมรรถนะของเทคโนโลยี e-power รุ่นนี้ดูนะครับว่ามอเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่ในรถยนต์ Nissan Kicks จะมีสมรรถนะหรือว่ามีกำลังเพียงพอในการขับไต่เนินชัน หรือว่าขับขึ้นเขาสูงหรือเปล่าครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นช่วงขึ้นดอยนะครับ ขึ้นลงต่อเนื่องแต่ว่าระดับความสูงยังไม่เท่าไหร่ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างในช่วงปลายปีแบบนี้ที่จังหวัดเชียงราย ตอนนี้นะครับ เวลาก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 โมงครึ่งแล้วนะครับ อุณหภูมิภายนอกที่แสดงผ่านมาตรวัดเรือนไมล์ขึ้นมาก็จะอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียสครับ จุดที่ผมชอบอีกอย่างก็คือในเรื่องของโหมดการขับขี่นะครับ โหมดการขับขี่ที่มีให้เลือกถึง 3 รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Smart Mode Eco Mode แล้วก็ Normal Mode ครับ การขับใช้งานทั่วไปถ้าขับขึ้นลงดอยในโหมดของ Smart Mode แล้วก็ Eco Mode นะครับ ก็จะมีโหมดที่เข้ามาเสริมก็คือในเรื่องของการทำงานของระบบที่ Nissan เรียกว่าเทคโนโลยี One Pedal นั่นเองครับ One Pedal นะครับก็คือระบบที่เข้ามาช่วยชะลอเบาเบรกตรงนี้ ผมได้ลองดูแล้วนะครับว่าโหมดการขับขี่ที่เหมาะสมในช่วงของการขับขึ้นดอย ขับขึ้นเนินชันยาวก็ควรจะปรับมาใช้ Smart Mode เพราะว่า Smart Mode นะครับนอกจากจะเป็นการทำงานหรือว่าการตอบสนองของคันเร่งที่ดีด้วยแล้วนะครับ ก็จะมีระบบที่เข้ามาเสริมที่เรียกว่า One Pedal นะครับก็คือระบบชะลอเบาเบรกนั่นเอง ซึ่งผมได้เคยทดสอบมาแล้วนะครับ ทั้งการใช้งานในเมือง ซึ่งผมชอบมากการใช้งานในเมือง ระบบชะลอเบาเบรกตรงนี้นะครับ ทันทีที่เราถอนเท้าออกจากคันเร่ง รถก็จะชะลอเบาเบรกโดยอัตโนมัติครับ ถ้าเป็นในเรื่องของการขับลงเนินชันยาว ระบบที่เข้ามาช่วยการทำงานที่เรียกว่า One Pedal ทันทีที่เราใช้ความเร็วสูงขึ้น ระบบก็จะทำงานน้อยลงนั่นเองครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้า One Pedal ทำงานน้อยลงเราก็สามารถปรับในส่วนของเกียร์มาใช้ในตำแหน่งตัว B เพื่อจะให้รถชะลอความเร็วมากขึ้นก็ได้ครับ และสิ่งที่จำเป็นอีกอย่าง อย่างที่ผมบอกไปว่าเราก็ไม่ควรที่จะละเลยในเรื่องของการใช้เบรกช่วยนั่นเองครับ เพราะว่าเบรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการปลอดภัยมากที่สุด เราเป็นผู้ควบคุมรถทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นคันเร่งหรือเบรกก็ตามครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมายืนณจุดนี้ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ได้โดยตรงแล้วนะครับว่าเรามาถึงณดอยช้างแล้วมาดื่มกาแฟมากินชาเขียวเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าสมรรถนะคันนี้นะครับพาเราเดินทางไกลรถผมนะครับในจุดที่เป็นไคลแม็กซ์อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าทริปนี้ในส่วนของดอยช้างเราก็ได้พิสูจน์มาแล้วว่า Nissan Kicks สามารถเดินทางเข้ามาถึงยอดดอยหรือว่ามาถึงจุดชมวิวต่างๆนะครับสามารถขับใช้งานขึ้นลงดอยได้อย่างสบายๆเมื่อดูรายละเอียดการทำงานของแรงบิดสูงสุด แล้วก็รอบของเครื่องยนต์ที่ทำงานนะครับการทำงานของขุมพลัง e-power ที่จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 129 แรงม้าแล้วก็ยังมีแรงบิดสูงถึง 260 นิวตันเมตรทำงานตั้งแต่รอบเครื่องยนต์ที่ 500 ไปจนถึง 3,008 รอบต่อนาทีครับเรียกได้ว่าช่วงการทำงานช่วงนี้เป็นการตอบสนองการทำงานที่ดีมากๆในช่วงที่เราข้ามน้ำมาแล้วก็มีเนินชันยาวประมาณ 3 กิโลเมตรตรงนั้นก็ได้ทดสอบประสิทธิภาพของมอเตอร์ไฟฟ้าชุดนี้ได้เป็นอย่างดีเพราะว่าผมเองนะครับนั่งพร้อมกับช่างภาพทั้งหมด 3 คนรวมผมเองเป็น 4 คนขับขึ้นดอยนะครับทางชันยาวประมาณ 3 กิโลเมตรก็ถือว่าสอบผ่านเลยเพราะว่าสามารถพาเราไปสู่จุดหมายหลายท่านนะครับมองว่าเอ๊ะมันจะมีภาพที่เป็นเต่าขึ้นไหมซึ่งจะเป็นโหมดที่คอยตัดการทำงานหรือว่าคอยเตือนเราว่า โหลดการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะไม่ไหวแล้วตรงนี้นะครับเราสามารถขับขึ้นได้อย่างสบายๆเรียกได้ว่าอาจจะใช้รอบสูงหน่อยนะครับเติมรอบสูงหน่อยเพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าก็จะมีขีดจำกัดเหมือนกันแต่ว่าในช่วงของทางชันยาวรุ่นนี้นะครับสอบผ่านจริงๆไม่น่าเชื่อนะครับว่าคันนี้สามารถไปได้ในส่วนของดอยช้างที่เราพิสูจน์มาในวันนี้ครับ ช่วงท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณบริษัท nissan มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดที่เชิญผมมาร่วมทดสอบร่วมสัมผัสจริงๆนะครับว่า Nissan Kicks คันนี้ที่ใช้เทคโนโลยี e-power เป็นเทคโนโลยีที่ดูแล้วอาจจะแตกต่างเป็นไฮบริดอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ Nissan เรียกว่า e-power การทำงานก็จะแตกต่างกันไปเพราะว่าในรถยนต์รุ่นนี้ก็จะไม่มีโหมดการทำงานของเครื่องยนต์เข้ามาเสริมหรือว่าเป็นการทำงานผสมผสานกันระหว่างเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเลยเป็นการแยกการทำงานอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ก็จะทำหน้าที่หมุนปั่น generator เพื่อจะชาร์จไฟเข้าสู่แบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าก็จะเป็นมอเตอร์ที่จะคอยขับเคลื่อนนะครับดึงไฟจากแบตเตอรี่มาขับเคลื่อนแบบ 100% ครับเรียกได้ว่าแตกต่างกันเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดนั่นเองครับ ถือว่าเทคโนโลยีไฮบริดนะครับเป็นสะพานเชื่อมอีกอย่างนะครับเราไม่ต้องกังวลว่าจะไปหาจุดชาร์จที่ไหนหรือว่าจะไปหาจุดชาร์จได้อย่างไรนะครับรอความพร้อมของ infrastructure ที่ยังไม่แน่นอนหรือว่ายังไม่ได้มีความพร้อมเท่าไหร่นะครับตอนนี้เทคโนโลยีไฮบริดก็เป็นสะพานเชื่อมระหว่างรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในไปรถยนต์ BEV หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้านั่นเองครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจและผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับยังสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยถ้าใช้รถไฮบริดแบบนี้แล้วจะขึ้นดอยรอดหรือเปล่าหรือว่าจะมีกำลังสามารถขึ้นดอยขึ้นเนินชันยาวรอดหรือเปล่าวันนี้เราได้พิสูจน์กันมาแล้วนะครับว่า Nissan Kicks รุ่นนี้สามารถข้ามผ่านอุปสรรคนะครับโดยเฉพาะดอยช้างในจังหวัดเชียงรายเราขับขึ้นมาแล้วเราพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าขึ้นได้จริงๆครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ